ที่ตามหาคนงาม จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น สืบหาเนื้อเย็น แต่ไม่เห็นหน้าแฟน
สวัสดีครับ สวัสดีชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยครับกับชารีซาวด์ สำหรับวันนี้นำมิกดิจิตอลนะครับ เจ้าตัวเล็กของค่าย Behringer นะครับ มีชื่อว่า FLOW8 นะครับ เป็นมิกดิจิตอลนะครับ 8 ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมผ่านเครื่องได้เลยนะครับ ผ่านหน้าเครื่องนะครับ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าผ่าน iPad ของพวกเรานะครับ อันนี้มันจะสัมพันธ์กันนะครับ หน้าเครื่องก็จะมีจอเล็กๆนะครับ ไว้ดูสถานะการใช้งานนะครับ มีเอฟเฟกต์มีให้ มอนิเตอร์นะครับ มีให้ครบนะครับ แล้วก็ main นะครับ แล้วก็มีปุ่ม main หลักอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หมุนตามนะครับ แล้วก็มีบลูทูธให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมสัญญาณผ่านระบบบลูทูธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธควบคุม หรือว่าบลูทูธเสียง เสียงก็ได้นะครับ บลูทูธเสียงนะครับ มาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ มีให้นะครับ มี EQ ให้นะครับ 4 band ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ balance ซ้ายขวานะครับ มีเจ้าคอมให้นะครับ มี gain ให้ แล้วก็มี low cut ให้ low cut คัดเสียงไมค์นะครับ มีเอฟเฟกต์ มาดูเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ มีทั้งหมด 16 ชุดให้นะครับ 16 ชุด ถือว่าเป็นการพัฒนาจากรุ่นพี่นะครับ พวก XR นะครับ ตระกูล XR นะครับ ก็คือผสมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกใช้งานได้ง่ายนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ชารีซาวด์นะครับ มาเสนอให้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบสนใจตัวนี้นะครับ เป็น FLOW8 นะครับ ข้างหลังก็เป็นเชื่อมคอมได้นะครับ สามารถเชื่อมผ่านคอมได้นะครับ ก็คือ USB Audio ได้นะครับ ตัวนี้เป็นบูเช่นะครับ แท้บูเช่ สติกเกอร์ไม่แกะนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับ ตัวนี้เสนอราคาเพียงนะครับ 8,999 บาทเท่านั้นนะครับ สุดคุ้มนะครับ 8,900 บาทนะครับ 8,999 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ